Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในของอดีตนะคะ ปัจจุบันอนาคตนะคะ แล้วก็สรุปไพ่ในช่วงท้ายให้กับชาวราศีกรกฎด้วยเหมือนเดิมเลยนะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎนะคะ ใบแรกนะ The Hangman สามดาบ The Tower ไพ่เดทและก็ต่อมาด้วยห้าเหรียญนั่นเอง ว้าว อาจารย์ต้องบอกเลยว่าในอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นค่อนข้างทุกข์ระทมนะคะ หรือว่าเสียใจหรือว่ามีเรื่องให้ผิดหวังในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักนะเยอะมากๆนะ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะ สำหรับไพ่ The Hangman ถือว่าเป็นในอดีตนะคะ ที่บางคนชาวราศีกรกฎอาจจะเคยคบหาดูใจกับคนที่มีตำหนิในชีวิตนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายตัวชาวราศีกรกฎเองก็ได้ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยผ่านการแต่งงานผ่านการผิดหวัง ผ่านการอะไรประมาณนี้นะคะ ความรักที่ไม่เคยสมหวังในช่วงอดีตที่ผ่านมา แล้วก็มาการ แบบว่ามาคบหาดูใจกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกรกฎนั้นไม่ค่อยที่จะสู้ดีนะ บางคนอาจจะมีโรคเกี่ยวกับทางพันธุกรรมด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพภายในของผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็น ปัญหาในเรื่องของประจำเดือน ปวดท้องประจำเดือนมาก หรืออะไรประมาณนี้จนส่งผลให้ไปตรวจแล้วอาจจะไปเจอซีสต์หรือช็อกโกแลตซีสต์เนื้องอกหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือถ้าใครแบบว่ารู้สึกแบบเอออวัยวะภายในตัวเองไม่ปกติหรืออะไรเงี้ยก็ลองไปตรวจดูก็แล้วกันนะคะ มีโอกาสที่จะเจอซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์หรือเนื้องอกได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สามดาบ ถึงแม้ใบนี้นะคะจะเป็นอดีตของชาวราศีกรกฎไปแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันเป็นอดีตที่ขมขื่นอยู่พอสมควรนะคะมันเป็นรักสามเศร้า เราสองสามคนนะคะ หรือคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามความรักของใคร แล้วคุณก็มารู้ว่าเออฉันเป็นมือที่สามความรักของคนอื่นหรือฉันเป็นคนที่มาทีหลังอะไรประมาณนี้หรืออีกกรณีนึงนะคะคือมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางหรือเข้ามาเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เรียกว่าเป็นรักสามเศร้าที่ขมขื่นอยู่พอสมควรมันมีเรื่องแบบนี้ให้คุณได้เจ็บปวดหัวใจได้ทุกข์ระทมอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความใจร้อนที่คบหาดูใจกับใครโดยที่ไม่ได้ดูไม่ได้อ่า เขาเรียกว่าอะไรสกรีนให้ดีๆกว่าว่าเขาว่าโสดจริงหรือโสดปลอมอะไรประมาณนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คบกันเลยอะไรเงี้ยอันนี้มีโอกาสที่จะเสียใจก็ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Tower คืออาจารย์บอกเลยว่าไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นค่อนข้างที่จะมีไพ่แบบ สูญเสียไพ่เสียใจไพ่ทุกข์ระทมไพ่แบบไม่ค่อยสมหวังอะนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก และไพ่ The Tower ก็บอกให้รู้ว่าเป็นการแตกหักเป็นการแยกย้ายกันนะคะบางทีแยกย้ายกันแบบกระทันหันหรือบางทีอาจจะไปรู้ความจริงจากอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นความลับแตกหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วให้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกเสียความเขาเรียกว่าอะไรทั้งมีความหวังความรักความรู้สึกนั้นมันพังทลายลงเหมือน The Tower เป็นไพ่ตัวนี้เลยนะคะ มันคนเรานะคะถ้าเสียความรู้สึกแล้วมันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้กับคนคนเดิมที่เคยทำให้เสียความรู้สึกถึงแม้จะให้อภัยถึงแม้จะให้โอกาสแต่มันก็ยังรู้สึกแบบระแวงระวังอยู่ใช่ไหมนะคะมันเป็นแบบนั้นนะคะนี่ก็ประมาณนั้นเลยสำหรับไพ่ใบนี้แล้วในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดจากการประมาทในชีวิตของชาวราศีกรกฎทั้งนั้นเดินเตะนั่นเตะนี่ได้ ขับรถไปชนนั่นชนนี่หรือว่าเฉียวนั่นเฉียวนี่อะไรประมาณนี้เกิดจากการบางทีก็ละเมอไงบางทีก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรประมาทในการใช้ชีวิตทำให้คุณนั้นเกิดการสูญเสีย ค่อนข้างมีนะคะในเรื่องของไพ่ The Tower ต่อมาเป็นไพ่ในอดีตใบต่อมาไพ่ใบไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีพิจิก มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าในห้วงความรักนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าคุณอยู่ในห้วงความรักคุณจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักแล้วก็เป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรงด้วย นะคะเวลารักโอ้รักรักนะคะพร้อมทุ่มเทพร้อมดูแลเอาเอาใจใส่อย่างดีเวลาที่คุณเกลียดขึ้นมาหรือเขาทำให้คุณเกลียดหรืออะไรประมาณนี้จะเกลียดแบบฝังรากหรือเกลียดแบบแค้นไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะนะ แล้วอาจารย์บอกเลยถึงแม้ว่าคุณจะ move on ได้แล้วในปัจจุบันนี้นะคะจากรักครั้งเก่าหรืออะไรก็ตามแต่เวลานึกถึงคนคนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนมันเพิ่งจบไปเมื่อวานนี้เองนะคะความรู้สึกมันจะยังเจ็บแค้นน้ำใจนะคะด้วยความที่คุณอาจจะรักเขามากก็ได้นะนะคะจึงยังรู้สึกแบบนี้อยู่นั่นเองนะคะนะ move on ได้นะแต่ว่าเวลานึกถึงความรักครั้งเก่าหรือคนคนนี้ทีไรฉันรู้สึกว่าโอ้โห เลือดขึ้นหน้าขึ้นทันทีหรืออะไรประมาณนั้นนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในเรื่องของความรักหรือคนอื่นผิดหวังความรักมาเหรอเจอรูปแบบความรักนั่นนี่อะไรเงี้ยฉันผ่านมาหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะถือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างให้กับเพื่อนได้เป็นอย่างดีนะคะ นะสำหรับไพ่เดทนี้ด้วยนั่นเองเนาะต่อมา เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีกรกฎได้ไพ่ห้าเหรียญ ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าในอดีตนั้นมีคนเข้าหาคุณนะคะไม่ว่าจะมาจีบหรือมา มาในฐานะของแฟนหรือมาในฐานะของคนรักคนส่วนใหญ่นั้นเข้าหาคุณก็เพราะว่า เพื่อผลประโยชน์เพื่อชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรประมาณนี้นะคะบางทีเขาอาจจะไม่ได้รักคุณแบบมากมายอะไรนักนะคะแต่ว่าเข้าหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณเพื่อหวังตักตวงเพื่อหวังอะไรก็แล้วแต่หรือว่าคุณพร้อมเปย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาถึงอยากจะเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่แบบเวลาคุณหมดผลประโยชน์ปุ๊บ เขาก็พร้อมที่จะตีตัวออกห่างคุณทันทีคุณจะเห็นธาตุแท้ของพวกเขาเหล่านั้นทันทีเลยนั่นเองนะถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญบางคนนี่แทบสิ้นเนื้อประดานตัวและเปหนักจนเกินไปนะสำหรับไพ่ใบนี้ทางโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีเรียกว่าไพ่ยากจนหรือว่าไพ่ยาจกเลยนะคะนะคะหรือบางคนอาจจะแถมเกือบจะล้มละลายหรือเอาเงินเก็บออกมาใช้เกือบจะเกลี้ยงบัญชีแล้วด้วยซ้ำไปนะถือว่า เออเป็นคนที่แบบไม่ค่อยระมัดระวังในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะทุ่มเทให้กับคนที่ตัวเองรักแต่เขาไม่ได้แบบ รักคุณ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่คุณรักเขาอะอะไรประมาณนั้นนะคะ ในอดีตของชาวราศีกรกฎส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะราศีพิจิกราศีธาตุดินนะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่ปัจจุบันนะ ใบแรกค่ะ Eight of Swords สามเหรียญ The Moon สองดาบ และก็ต่อมาด้วย Queen of Cups สำหรับไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือคุณมีความพยายามหรือมีความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีเรื่องสำคัญที่จะต้องตัดสินใจ นะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วง final หรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบคิดทบทวนให้ดีๆก่อนตัดสินใจนะคะ คือค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่อยู่พอสมควรนะคะ ตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ ตัดสินใจที่จะไปทำงานที่นั่นที่นี่ ตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกับคนนี้ ตัดสินใจที่จะแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สำคัญในชีวิตของชาวราศีกรกฎที่จะมีเรื่องตัดสินใจเกิดขึ้นในช่วงเดือน กุมภาพันธ์หรือว่าในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยใน period time นี้นะคะนะคะยังไงอาจารย์ก็เอาใจช่วยก็แล้วกันเนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่สามเหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของกำไรเงินอะไรประมาณนี้ชาวราศีกรกฎทำได้ดีมากๆโดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะคุณก็มีฐานลูกค้าเดิมแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนอยู่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ลูกค้าด้วยแล้วก็บางทีไม่มีเวลาไปไขว่คว้าหาความรักหรือไม่มีเวลาไปให้ความรักอะไรเยอะแยะมากมายความรักส่วนใหญ่ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎจึงเกิดกับคนรอบตัวหรือจากคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมสถาบันกันนะคะเพื่อนร่วมบริษัทเพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อนร่วมก๊วนเดียวกันเพื่อนสนิทอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่จะกลายเป็นความรักหรือว่ามีความผูกพันเกิดขึ้นนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Moon ใบนี้นะอาจารย์บอกเลยอีกด้านหนึ่งนะคะมีแสงสว่างอาจจะแสงสว่างจาก ดวงจันทร์นะคะอีกด้านหนึ่งก็น่าจะเป็นเงาหรือว่าจะเป็นเงามืดอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงปัจจุบันต่อหน้าผู้คนคุณอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสดูเป็นคนที่ดูแบบ friendly ดูเป็นคนที่ดูแบบมีความสุขนะแต่อีกด้านหนึ่งเวลาอยู่กับตัวเองคุณจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง นะคะเวลาอยู่กับตัวเองคุณจะรู้สึกเงียบขึ้นทันทีแล้วก็จะรู้สึกเศร้ารู้สึกแบบ เออชีวิตอะไรมีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะให้ต้องคิดมันเหมือนหน้าฉากกับหลังฉากเป็นอีกอย่างหนึ่งอะนะคะจะจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วในเรื่องของความรักคุณมีโอกาสที่จะเจอความรักแบบปิดบังความรักแบบเปิดเผยไม่ได้เปิดตัวไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าคุณอยู่ในพะวงความรักแบบนี้ หรือว่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดตัวคุณให้กับเพื่อนให้กับญาติพี่น้องให้กับพ่อแม่เขาได้รู้ ขอให้คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขา แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้ อันนี้ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วสำหรับคนที่มีคู่รักในช่วงปัจจุบันนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมีความลับ ต่อกันนะคะหรือเป็นความลับที่แบบเออมันบอกคู่รักไม่ได้มันบอกแฟนไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเลยเลยเลยเก็บความลับไว้กับตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สองดาบ ชาวราศีกรกฎในช่วงปัจจุบันนะคะอาจจะเจอในเรื่องของรักแบบ สามเศร้าหรือว่าความรักแบบมีโลกสองใบหรือเปล่านะคะสองดาบหมายความว่าฉันฉันไม่สามารถเลือกใครได้เลยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฉันจึงอยากที่จะคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันเลยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความรักที่แบบว่าปิดหูปิดตาตัวเองเลยนะคะเหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะให้ปิดหูปิดตาแล้วก็เออฉันฉันจะเลือกอีกคนนึงก็กลัวจะเสียอีกคนนึงคนนึงก็ดีนะจะยังไงเงี้ยฉันก็อยากจะคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันอาจจะเจอความรักแบบกรณีแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้อาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎเองหรือคู่รัก ของชาวราศีกรกฎเองที่จะมีการแบบมีโลกสองใบก็ได้อันนี้ต้องมีโอกาสนะคะต่อมา Queen of Cup ไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นนะคะอยู่ในห้วงความรักนะคุณดูแลเอาอกเอาใจใส่ความรักคนรักได้เป็นอย่างดีนั่นนี่นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายด้วยนะช่วงนี้เซนซิทีฟง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกถ้าคนรักหรือใครก็ตามมาพูดหรือมาทำอะไรหรือแสดงพฤติกรรมอะไรที่มัน ผิดแปลกแตกต่างหรือทำให้คุณนั้นรู้สึกเซนซิทีฟกับคำพูดเนี่ยคุณอาจจะเสียใจได้ง่ายนะคะนี่ก็คือสาวๆชาวราศีกรกฎนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า มีความกังวลสับสนกังวลใจหรือมีการ เอ่อเขาเรียกว่าโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกเป็นอย่างมากให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรู้สึกความรักเป็นอย่างมากในช่วงนี้ด้วยนะคะ เวลาคนเราแคร์อะไรเราก็จะเสียใจกับสิ่งนั้นเป็นพิเศษนะคะก็ก็ก็เหมือนประมาณนั้น ในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎ คุณจะมีโอกาสได้แฟนหรือคนรักหรือภรรยาที่เป็นคนที่เรียบร้อยนะคะและเธอเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายก็ได้นะหรือว่าเป็นคนที่แบบเชื่อฟังคุณน่ะเออแล้วก็เธอเป็นคนที่ดู แลความเรียบร้อยภายในบ้านเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ปลายจังหวะมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนหรืออะไรประมาณนี้ในตัวของเธอค่อนข้างสูงแต่ข้อเสียของเธอคือคนที่อาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความพูดหรือความรู้สึกอะไรประมาณนี้การที่คุณจะพูดหรือแสดงอะไรหรือทำอะไร ให้เธอได้รู้สึกแบบ ไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยเธออาจจะเสียใจได้ง่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ต้องระวังนะคะ โอเคในปัจจุบันชาวราศีกรกฎส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุดิน ธาตุน้ำด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์หรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ใบแรก ของชาวราศีกรกฎ King of Swords หนึ่งถ้วย หกถ้วย ห้าดาบและก็ต่อมาด้วยเก้าเหรียญนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ King of Swords ผู้หญิงชาวราศีกรกฎอาจารย์บอกเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะได้แฟนหรือว่าคนรักนะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะในช่วงนี้นะคะกับผู้ชายที่มีบุคลิกที่ ตรงไปตรงมานะคะชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ค่อนข้างโผงผางเป็นคนที่แบบว่ากล้าคิดกล้าตัดสินใจส่วนมากแล้วเขาจะเป็นคนที่ชอบแสดงออกมากกว่าการใช้คำพูดเขาก็บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดหวานพูดเพราะพูด สวีทหวานอะไรมากมายนักแต่เขาเป็นคนที่ลงมือทำนะคะความรักของเขาคือการปฏิบัตินะคะไม่ใช่การใช้คำพูดว่ารักนะ อะไรประมาณนี้จะจะไม่ใช่โมเมนต์นั้นจะเป็นผู้ชายที่แบบจะแสดงออกให้เห็นเลยว่ารักอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆของเขานะคะ แล้วบางทีนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสกับชีวิตค่อนข้างเยอะนะซีเรียสในการทำงานซีเรียสในเรื่องความรักอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกแบบผ่อนคลายหรือว่าชิลๆได้บ้างอะไรประมาณนี้จะเหมาะมากๆนะคะแล้วก็ทำให้เขาได้เป็นผู้ชายที่แบบผ่อนคลายลงได้นะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกรกฎ เอ่อเวลาที่คุณมีความรักนะคุณจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันนะแล้วเป็นคนที่แสดงออกชัดเจน นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบปฏิบัติมากกว่าพูดหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกว่างั้นเหอะนะแต่ฉันแสดงให้คุณเห็นนะว่าฉันรักคุณฉันทุ่มเทฉันดูแลใจใส่คุณนะนั่นนี่นะแล้วคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนชอบตัดสินใจนะคะ เรื่องอะไรก็ตามที่คุณจะลงมือทำแล้วคุณจะทำให้ประสบความสำเร็จจนกว่าจะล้มเลิกนะคะคือจะไม่มีวันล้มเลิกกลางคันหรืออะไรประมาณนี้จะทำให้มันสุดทางจนไม่มีทางจะไปแล้วคุณถึงจะหยุดนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะต่อมา ก็จะเป็นไพ่ Eight of Cups ใบนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีความรักหรือคู่รักอยู่แล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคู่รักคนรักของคุณจะเข้ามาเติมเต็มหรือเข้ามาเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้นะคะเหมือนมา เกื้อหนุนเกื้อกูลกันมา เติมเต็มความรักหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ขาดหายไปของชาวราศีกรกฎเขาก็มาเติมให้คุณเต็มได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขานำความโชคดีมาให้คุณบางคนอาจจะชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมีโอกาสที่จะ โชคดีนะคะในการเสี่ยงโชคนะให้เขาไปหยิบให้เขาไปซื้อให้หรือให้เขาไปคนไปเสี่ยงโชคให้อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะโชคดีได้เช่นเดียวกันในช่วงนี้นะคะคุณจะทำอะไรก็ตามเหมือนมีมือวิเศษมาหยิบยื่นนะคะ โอกาสดีๆหรืออาจจะเป็นความรักดีๆความรู้สึกดีๆนะคะมีผู้คนนะคะที่แบบ พร้อมที่จะช่วยเหลือ support ชาวราศีกรกฎนั่นถือว่าก็เป็นไพ่ที่ดีเช่นเดียวกันต่อมาเป็นไพ่หกถ้วยไพ่ใบนี้เป็นรักต่างวัยนะชาวราศีกรกฎหลายคนเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเกณฑ์ที่จะคบหาดูใจกับคนที่เป็นความรักต่างวัยกันอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆหรืออาจมากกว่าคุณมากๆไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ความรักความเข้าใจนั้น มันมันมีมากกว่าอายุหรือช่องว่างของอายุด้วยซ้ำไปนะคุณมีความรักความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเป็นภาพที่น่ารักมากๆนะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเป็นแสงสว่างเหมือนมาเป็นแบบ เอ่อ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเออโลกนี้มันดูสดใสมันดูน่าอยู่ขึ้นนะความรักมันดีอย่างนี้นะหรืออะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะบางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาจากการเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นความรักในที่สุดช่วยเหลือกันมานานอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะนี่ก็ประมาณนี้บางคนนะคะอาจจะเป็นความรักที่อยู่ระยะทางที่ไกลกันอยู่ต่างจังหวัดกันนะคะหรืออาจจะต่างประเทศกันด้วยซ้ำไปนะคะเราได้มาเจอเจอกันเป็นความรักต่างวัยอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะต่อมาเป็นไพ่ห้าดาบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีบางคู่ที่เวลาทะเลาะกันนะ ออชอบเอาชนะคนรักนะคะหรือเป็นการที่แบบเถียงกันหรือทะเลาะกันหรืออะไรประมาณนี้ฉันก็จะประชดแนบแนมเธอหรืออะไรประมาณนี้ถึงฉันผิดฉันก็จะไม่ขอโทษเธอนะอะไรเงี้ยกลัวเสียฟอร์มอะไรประมาณนี้มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์แบบนี้อาจารย์ขอเรียกว่าเป็นความรักที่ toxic หรือความรักที่เป็นพิษกับความรักนะคะมันไม่มีความ healthy มันไม่มีอะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันสุขภาพไม่ดีในเรื่องของความรักเลยอะนะคะนะ อืมมันเป็นความรักที่แบบว่า ต้องเอาชนะแข่งแย่งหรือจะต้องเหนือกว่าคนรักตลอดเวลาหรออันนี้คงไม่ใช่นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีกรกฎ ได้ไพ่เก้าเหรียญนั่นเองนะคะอาจารย์บอกเลยว่าเวลาชาวราศีกรกฎคนโสดนะในช่วง ช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองได้นะคุณมีความสุขคุณ happy มีหน้าที่การงานมีเงินใช้นะมีรถขับมีบ้านให้อยู่มีที่อยู่อาศัยมีอาหารการกินอะไรแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วสามารถมีความสุขได้ด้วยตนเองอันนี้คือสาวๆหรือหนุ่มๆชาวราศีกรกฎที่ยังคงโสดอยู่นั่นเองและคุณเป็นคนที่รักธรรมชาติชอบธรรมชาติชอบดอกไม้ใบหญ้าต้นไม้ภูเขาทะเลหรืออะไรประมาณนี้ชอบไปเที่ยวที่แบบธรรมชาติธรรมชาติคุณจะชอบมากๆนั่นเองนะคะแล้ว คุณเข้าขั้นเป็นคนที่มีเงินเก็บอยู่พอสมควรนี่เฉพาะคนโสดเลยนะแล้วมาดูกันที่คนที่เป็นมีคู่นะคะคนที่มีคู่ชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะคะคุณ สามารถทำอะไรได้ด้วยตนเองได้เยอะนะคะถึงแม้ว่าคู่ของคุณจะยุ่งในเรื่องของงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณสามารถไปเที่ยวช้อปปิ้งด้วยด้วยตนเองหรืออะไรประมาณนี้นะคะคือไม่ได้หวังพึ่งพาคู่รักหรือคนรักตลอดเวลานะถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของชาวราศีกรกฎที่แบบ ที่มีคู่อยู่แล้วนะคะไม่ได้แบบ เธอต้องมาอยู่กับฉันนะเธอเลิกงานแล้วเธอต้องมาพาฉันไปกินข้าวพาไปดูหนังนั่นนี่นะไม่ใช่นะคะแต่ชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้วจะเข้าใจว่าเออเขาก็ทำงานไปนะงานก็คือเงินนะอะไรประมาณนี้ฉันก็อยู่ส่วนของฉันนะฉันก็มีเงินของฉันนะฉันก็มีงานของฉันนะฉันก็ สบายๆได้อยู่เหมือนกันนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ คือเก้าเหรียญนะบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเงินเก็บอยู่พอสมควรเลยนะชาวราศีกรกฎนะคะโอเค นี่ก็เป็นไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุน้ำ นะและธาตุดินเข้ามาด้วยนะ ต่อมา อาจารย์ขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่ใบแรกนะ เก้าดาบ เด็กถือถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วยแปดเหรียญนั่นเองนะสำหรับไพ่ ดาบใบนี้อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นความอึดอัดใจอย่างหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎจะได้รับนะบางทีนั่นอยู่ในห้วงของความรักบางที สิ่งนี้ฉันไม่อยากทำเลยแต่ว่าคุณจำใจที่จะต้องทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนที่คุณรักนั้นชอบหรืออยากให้ทำหรืออะไรประมาณประมาณนี้นะคะนะนะจำใจจำยอมที่จะทำเพื่อความสบายใจของคนอื่นอะไรประมาณนี้คุณจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะให้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือเอาไว้เลยจะมีเรื่องแบบนี้บางทีลำบากใจนะที่จะทำแต่ว่ามันจำเป็นต้องทำไม่ว่าจะในเรื่องของงานไม่ว่าจะในเรื่องความรักนะคะรู้ไว้ก่อนจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนว่าเออ บางทีคุณไม่ได้ทำตามใจคุณนะอะไรแบบนี้นะคะนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาอาจารย์บอกเลยว่าการที่คุณไปช่วยเหลือใครหรือเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดได้นะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะถือว่าเป็น final ถือว่าเป็น บอกไว้เลยนะคะนะอย่าอย่าทำเด็ดขาดโดยเฉพาะเอกสารสัญญาต้องอ่านแล้วอ่านอีกถ้ามันไม่ยุติธรรมหรือมันอะไรยังไงก็ไม่ต้องเซ็นไม่ต้องไปช่วยเหลือใครจนตัวเองเดือดร้อนนะนะคะบางทีเดือดร้อนเข้าถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้เลยนะสำหรับไพ่ดาบใบนี้อาจารย์เตือนแล้วนะ โอเคต่อมาเป็นไพ่ Page of Cup เอ่อสำหรับไพ่ใบนี้บอกเลยว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ชาวราศีกรกฎที่บางคู่นะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เขาคนนี้นะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขามีความรักความหวังดีนะหรือเขาอาจจะแอบปลื้มแอบรักแอบชอบคุณมานานจนวันหนึ่งพัฒนากลายไปเป็นความรักหรือมาคบกับคุณอะไรประมาณนี้เขาจึงมีความรักความหวังดีที่มอบให้กับคุณมากๆนะถือว่าเป็นภาพที่แบบเออ ถึงแม้จะอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะคะแต่เขาก็มีความรักตั้งต้นมาให้กับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนไพ่ดาบหรือว่าไพ่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยยังหวังผลประโยชน์หรือหวังที่จะเอาชนะอะไรประมาณนี้อยู่นั่นเองนะคะ ต่อมา เป็นไพ่ แปดเหรียญคุณมีความขยันขันแข็งอยู่ในตัวมากๆนะคะมีงานมากกว่าหนึ่งงานหรือคุณอยากจะมีงานมากกว่าหนึ่งงานก็ได้มีงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีงานอดิเรกหรือมีงานออนไลน์เสริมเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเป็นคนที่ขยันมากนะในช่วงนี้บอกเลยและคุณเป็นคนที่ไม่อดตายแน่นอนเพราะเป็นคนไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคำนี้ก็ไม่เกินจริงอยู่แล้วนะคะแล้วคุณอยากจะเห็นตัวเองนั้นมีฐานะที่มั่นคงจึงทำงานหนักแล้วคุณเป็นคนที่มีฝีมือความสามารถมีพรสวรรค์แล้วยังไม่พอมีพรแสวงเข้ามาอีกด้วยโอ้โหชาวราศีกรกฎประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ นะโอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกรกฎไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ